สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็อยู่กับพรนภาเนาะค่ะพรนภาจะพา FC ทุกคนไปตามแนวทางของน้าจอยนะคะ ตอนนี้ก็มาตามหาน้าจอย ถึงป่าอ้อยแล้วนะคะน้าจอยเรามาตัดอ้อยนะคะ ก็เลยได้มาสัมภาษณ์มาหาเพิ่นถึงป่าอ้อยเลย ในคลิปนี้นะคะ จะเป็นความฝันทางน้าจอยนะคะ เพิ่นฝันเห็นช้างเนาะค่ะ แล้วก็จะเป็นแนวทางของน้องคัดเนาะค่ะน้องคัดไปโรงเรียนก็เลยฝากเลขมานำน้าจอยนะคะ แนวทางของน้าจอยกับน้องคัดจะเป็นตัวใดก็เขาไปรับชมรับฟังนำกันเลยเด้อค่ะ
มื้อนี้พา FC มาหาน้าจอยน้าจอยมาตัดอ้อยพี่น้องอืมบุกถึงป่าอ้อยเลย หลังจากนี้ช่วงบ่ายเราจะไปบุกพญาบึ้งอยู่บ้านแม่ยวนน้าจอยฝันฟ้องสุดท้ายบ่แม่นฝันดอกค่ะ
อืม ไปหลายต่อเลย
เลขขึ้นอยู่ใบตาล
ค่ะ
นะคะ
เหล็กอันนี้เป็นความจริงค่ะไม่เป็นฟัน
หกแปดหนึ่งนะคะตัดใหายหกแปดหกหนึ่งแปดหนึ่งนะคะ เลขเข้าหกหนึ่งเลขออกหนึ่งหกล่าง FC ฝากค่ากับเขาวมาให้นายจอย แม่ไพรัตห้าร้อยคุณวรสิทธิ์หนึ่งร้อยแม่บัวรองห้าร้อยคุณอุไรพรสามร้อยคุณปานีสองร้อยคุณเจษราสองร้อยคุณชยานิดห้าร้อยเป็นเงินสองพันสามร้อยนะคะ ถึงมือแล้วนะคะฮอดป้าอ้อยเลยพี่น้องทุกบาททุกสตางค์ถึงแล้วขอบคุณเพิ่นแน่
ขอบคุณค่ะ
อวยพรให้เพิ่นแน่
ขอให้โชคๆหมานๆเด้อมื้อแลงอันท่านแม่ทัพฝันแล้ว
ขอให้โชคๆมันๆมื้อแลงนี่เลขลาวแม่นบ่
แม่นค่ะ
แม่ทัพไปโรงเรียนแม่ทัพฝากแม่ฝากเลขมาว่าจังไดแม่ทัพฝันว่าจังไดแม่จอยเว้าแทนเลย
แม่ทัพไปโรงเรียน เอ่อ
เวลาเราอาจจะไม่เยอะนะคะ
มีมีแต่เราบอกอันบอกตัวเลขมาส่ำนั้นล่ะ
น้องคาดน้องคาดน้องคาดฝากเลขมาลงบ่
แม่นค่ะ
ไปเบิ่งเล้านี่ว่าเจ้า
น้องคาดฝากมาตัวใด
เอ่อ574
บ่เอาแต่นั่นกระดันเป็น
ห้าเจ็ดสี่เพิ่นบ่บอกติว่าเพิ่นฝันว่าจังได
อันมีแต่ว่าได้เลขแล้วแม่
อืม
อืมหางเดียว
ห้าเจ็ดสี่ถ้าตัดมันจะเป็นห้าเจ็ดห้าสี่เจ็ดสี่เอ้า
ยานแล้วเนาะนั่นเท่านี้อันตัดไฟของมังหันบ่
เสียงป่าบ่ อ๋อเสียงหมา
มาเพิ่นสะบัด
แล้วว่าป้อเตะออกเป็นแถวจ้ะ
ตัดให้ห้าเจ็ดห้าสี่เจ็ดสี่
แล้วลุกขึ้นไปหาหมอ
แล้วน้าจอยฝันนี่ยังบ่
ฝัน
อ่าน้าจอย
อะ อันฝันฝันว่าอันเขาแก่ช้างผ่านหน้าบ้าน
จ้า
ตื่นขึ้นมาเขาก็แก่ช้างผ่านหน้าบ้านอีหลี
ฝันเป็นจริงนั่นน่ะน่ะ
แม่น
ฝันมื้อใด
ฝันได้สองมื้อแล้ว
เขาเจ้าอันเอาสร้างใส่รถผ่านหน้าบ้านสร้างอยู่ในรถมีจักตัว
มีตัวเดียว อยู่ในบัดนี้ความจริงก็มีตัวเดียวตัวบักใหญ่
ตัวบักใหญ่
อืม บัดทีนี้ก็เลยว่ามีเลขกันเคยซื้อเลขไว้เนาะ
จ้า
คันมันบ่ออกสิบเก้ามันก็ออกเจ็ดเก้า
อืมถ้าเห็นช้างยามใดมาตัวเดียวนี่
แม่น
ตัวเดียวคือหนึ่ง ช้างคือเก้าจั่งซี้บ่น้าจอย
แม่นแม่นค่ะ
อ้าวก็คือตีง่ายแท้วะอันละเจ็ดเก้ามาจากไส
เจ็ดเก้านี่เพราะว่าฝันเห็นช้างยามใดเลขมันก็สิออกเจ็ดเก้ากับหนึ่งเก้าแหมสองตัวนี่ล่ะ
อืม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 เจ็ดเก้ากับหนึ่งเก้า
แม่นค่ะ
ถ้าเน้นเน้นตัวใดน้าจอย
เน้นแต่สิเน้นเจ็ดเก้าหั้นแหล้ว
อ่า เป็นหยัง FC สิสงสัยทำไมต้องมาสัมภาษณ์บ่อยๆ แนวทางน้าจอยมันไปได้ทั้งรัฐบาลไทยทั้งลาว อีกอย่างหนึ่งน้องคาดคือกัน แม่กับลูกนี่
อือฮึ
ไปได้ทั้งไทยทั้งลาวหรือพ่อบ้านเนาะ
ค่ะ
พ่อบ้านนอนกลางวันก็ไปลาวเนาะน้องนนท์เขียนเสร็จยัง ขอบคุณ FC เด้อค่ะ ที่ให้ความไว้วางใจกับทางช่องของเฮานะคะ ทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอนนะคะ อาจจะเป็นช่วงบ่ายหรือตอนเย็นจะไปตามเลขพญาบึ้งอยู่หน้าแม่ย้วนให้เด้อค่ะ ที่นนทิยาทายเห็นปลาหลายๆเอ่ออยู่หน้าแม่ย้วนมันจะเป็นป่าเพราะว่าเพิ่นเป็นคนนอนนาไม่ได้นอนบ้าน การหาเลขบึ้งก็หาน้ำทงไฮ่ทงนาพี่น้องย่างสามกิโลเด้อน้องนุ่นบ่ทันได้แล้วอยู่เด้อเด้อค่ะเดี๋ยวสิโชว์ตัวเลขอ้าวสรุป สรุปแนวทางของน้าจอยน้าจอย กับน้องคาดน้องคาดเพิ่นไปโรงเรียนเพิ่นฝากแต่เลขมาลง574เฮาตัดให้57 54 74นะคะน้าจอยฝันเห็นช้างรถรถขนช้างผ่านหน้าบ้านในฝันนะคะ ตื่นขึ้นมาความจริงรถกะขนช้างผ่านหน้าบ้านเพิ่นบอกว่าช้างมีตัวเดียวตัวใหญ่ๆเคยฝันแบบนี้มันบ่ออกเจ็ดเก้าก็คือหนึ่งเก้านะคะ แนวทางของน้าจอยไปได้ทั้งไทยทั้งลาวพ่อแม่พี่น้อง FC ตัวเลขนี่เอาไปซื้อลาวได้ตอนเย็นๆ คือวันนี้เป็นวันจันทร์เนาะน้าจอยเนาะวันจันทร์วันที่ห้านะคะ สามารถซื้อลาวได้ ถ้าบ่ออกก็ตามไทยได้ ถ้าบ่ออกลาวมื้อนี้อาจจะตามวันพุธก็ได้นะคะ แนวทางของน้าจอย ไปได้ทั้งไทยทั้งลาวสิเว้าหยังเว้าต่อ
บ่ได้เว้าหยัง
เมื่อยว่าตาดอยได้จักมัดแล้ว
เมื่อยอยู่บ่ทันได้นับอยู่
เพิ่นจ้างยังไงจ้างเป็นมัดหรือเป็นกอง
เป็นกอง
กองละ
อืม
กองละจักบาทนะพินกองละห้าบาท
อืมอย่าหลายอยู่
คันถ้าเขาว่ากองละสามก็สิเอาได้นี่ มาตัดโดยที่ไม่ได้ถามมันบ่
ได้
มาอย่างเดียว
เอาเบิด ตัวเท่าไดก็เอา
มื้อนี้มื้อนี้ได้พ่อหาสิบมัดไปแม่หาสิบกองไปแม่รัก
แต่สิบสองมัดก็ได้ไปบุ
เป็นกองแม่รักกับมาน้ำกันมื้อนี้แล้วบ่นี่ป้านี่
โอ้ย สว่าถูกเว้ย
อู้มาขันเก่งแท้ก็สิบ่แล้วอยู่บ่
คันแล้วป้านี่ก็ไปป้าพุ่น
แม่นค่ะ
มาแต่เช้ามื้อนี้มาตัด
บ่บ่ได้มาแต่เช้าเอางัวเอาควายออกคอกเรียบร้อย
อืม
แต่งตนแต่งตัวให้ลูกไปโรงเรียนเรียบร้อยจั่งได้ออก
แม่น
อ
มาหาหมู่
อ๋อไอ้น้องแทนไปโรงเรียนศูนย์เด็กแม่นบ่
ืม
อันน้องแท่นมื้อนี้น้องแท่นบ่ได้ไปมื้อนี้คุณคุณครูเขามาอบรม
อ้าว อืมถ้ามื้อใดคุณครูบ่อบรมก็คือไปแม่นบ่
อืม
แม่นได้แต่งตัวให้น้องคาดได้ อันนั้นให้น้องคาด
ตัวป้วนมันไปโรงเรียนหรอก
อันน้องคาดเขาใหญ่แล้วเดะบ่ได้แต่งให้เขาดอกเนาะมื้อเช้าเห็นเขาใส่ชุดอัน
ตัวเปิ้นไปโรงเรียน
เขาแต่งเอาเอง
เขาแต่ง
ชุดหนาวชุด
แต่ว่าต้องต้องได้ดูแลเพิ่นคือเก่า
ไป
อืม
สรุปว่ามีส่ำนี้เนาะแต่ว่าน้องคาดเพิ่นเพิ่นฝากมาบ่ว่าเพิ่นเน้นตัวใดนี่
ค่ะ
เน้นคู่หน้าหรือคู่หลัง เพิ่นว่าจั่งใดลูกเจ้า เน้น54
อืม
น้องคาดให้ห้าเจ็ดสี่ตัดให้ห้าเจ็ดห้าสี่เจ็ดสี่แต่ว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นเน้นห้าสี่นนทิยาวงกลมไว้ตรงกลางพี่น้องเพิ่นเน้นห้าสี่นะคะสำหรับน้าจอยเพิ่นบอกว่าฝันเห็นช้างยามใดช้างมาตัวใหญ่ๆตัวเดียวมันบ่ออกหนึ่งเก้าก็คือเจ็ดเก้าเพิ่นก็เลยให้เน้นเจ็ดเก้านะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางของน้าจอยกับน้องคาดนะคะ ขอบคุณ FC หลาย ๆ เด้อค่ะที่ให้ความไว้วางใจกับทางช่องของเราทุกบาททุกสตางค์ใส่น้าจอยถึงมือน้าจอยแล้วนะคะ ถ้าโชคดีก็จั่งมาคอยทำบุญช่วยค่าน้ำค่าไฟเพิ่นอีก ให้ FC โชคดีกับแนวทางของน้าจอยนะคะน้องนุ่นจะถามอิหยังบ่
บ่ห้ามดอกเพิ่นสิตัดอ้อยต่ออยู่ <laughs> บ่อยากกวนเพิ่น
เพิ่นพักเที่ยงเด้พี่น้อง
แม่น
นนทิยามาสัมภาษณ์นี่เวลาช่วงพักเที่ยงนะคะป่าอ้อยจะเป็นแบบนี้อ้อยตาแล้วก็สูงจักหน้อยนะคะเพิ่นตัดเป็นกองกองละสี่บาทห้าบาทอ่ามีแต่ป่าอ้อยอ้อยน้อยอ้อยใหญ่มีหมดค่ะแถวกาฬสินธุ์อีกประมาณเดือนหนึ่งก็บ่เห็นอ้อยแล้วเขาเจ้าก็ตัดเบิดแล้ว
แม่น
ตอนนี้จะช้าจักหน่อยใช้คนตัดเนาะบ่ได้ใช้รถตัดแล้วก็ตัดบ่ได้เผาอ่าให้ FC โชคดีในทางของน้าจอยนะคะ
ออกรายการได้สิละ